คุณ ทำอะไรเนี่ยปล่อยนะ
เอาก็กอดไง
นี่ปล่อยนะฉันอายเขา
อายใครไม่เห็นมีใครเลย
ก็
ไม่เห็นมีใครเลย
นี่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอ่ะแต่ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ผมคิดถึงนี่
นี่คุณ
ถ้าอย่างนั้นทำแปลงนี้เสร็จเรากลับบ้านกันนะ
นี่คุณมันใช่เวลาไหมเนี่ย
โอ้ยเวลานี้แหละเหมาะแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ใจร้ายอ่ะ
คุณต้องทำงานก่อน แล้วฉันจะให้ก่อน
ถ้างั้น ตัดองุ่นแปลงนี้เสร็จแล้ว เรากลับบ้านกันนะ แล้วก็
ที่คุณไม่ต้องพูดเลยทำงานก่อนค่ะ
โอเค
ตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพอะ นายกับนายหญิงอะ สวีทกันน่าดูเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ โอ้ยยังกับข้าวใหม่ปลามันยังคนแต่งงานกันใหม่ๆโอ้ยน่ารักอะ
กินค่ะกิน ไม่เอา ไม่เอา ไม่จะไม่กินกินข้าว
อร่อยครับ องุ่นภรรยาทำไมจะไม่อร่อย
เงียบๆหน่อยได้ไหม
ไป
อะไรเนี่ยแล้วมาปิดปากฉันทำไมโหคนกำลังฟินเลยอะ
หัดแก่แดดนะ เป็นเด็กเป็นเล็กห้ามดูฉากเลิฟซีน
ฉันไม่เด็กแล้ว
เด็ก
ไม่
จริงอะ
อืม
จริงเหรอ ไม่เด็กเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรอะ
ก็พิสูจน์ไง ว่าไม่เด็กจริงหรือเปล่า อืมแล้วทำไมหน้าแดงอะ ฮะ
อะไร ไม่มีอะ
เขินเหรอ
บ้าใครเขิน ร้อนเฉย มองอะไร
ไม่เด็กจริงด้วย
อีอีบ้า
บ๊ายบาย
แต่ทำไมฉันต้องเขินด้วยอ่ะ เฮ้ยไม่เอา ใครชอบอีตานั่นนะสวยสวย สวยไปทั้งชาติเลย
เธอทำให้เจ็บรู้ไหม มันเจ็บรู้